สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ Tower นะคะ ขึ้นมาเป็น center เลยนะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ ใครหลายๆคนนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างเครียดๆนะคะ บางคนเครียดเกี่ยวกับด้านของการงาน หรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ ช่วงนี้มีดวงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนมีโอกาสเปลี่ยนงานแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะ Judgment คำพิพากษานะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสได้งานแบบกระทันหัน ได้งานแบบฟลุกๆ การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะคะ แต่เราก็มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ ได้ด้วย เรียกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะ Judgment ขึ้นมานะคะ ไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใด เครียดสิ่งใด รอคอยสิ่งใดนะคะ เขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นนะคะ หลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากความเครียด หลุดพ้นจากความทุกข์ใจทรมานใจนะคะ เทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะ ใครมีคดีความ คดีความก็จะสิ้นสุดลงนะคะ ศาลก็จะยกฟ้องนะคะ แต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะ ถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ รวมทั้งนะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์ใครหลายๆคนนะคะ ปรงกับชีวิตได้ด้วยนะคะนะก็เรียกว่าอดีตที่ผ่านมาสอนอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะทำให้มีความละเอียดและก็รอบคอบอะไรที่มันมากขึ้นนะคะ คิงเหรียญนะคะ ด้านของการเงินนะคะ จะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่ ช่วงนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ใครรอคอยการเงินอยู่นะคะ เขาเรียกว่า จะเป็นไปในทิศทางที่ดี บางคนได้จากผู้ชายนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้นะคะ The World นะคะ ความสุขความสมหวังนะคะนะผู้หญิงไร่รำ มีดวงเดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ เขาเรียกว่าการทำวีซ่านะคะ เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ จะได้รับข่าวจะได้ดีนะคะ การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่านะคะ จะเกิดขึ้น ด้านของการงานโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ สินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ช่วงนี้นะคะ สุขภาพใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ มี Tower นะคะ อุบัติเหตุเล็กใหญ่ต้องไม่ประมาทนะคะ ส่วนรวมทั้งนะคะ สุขภาพนะคะบางคนทานน้ำน้อยด้วยนะคะทานน้ำเยอะๆนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบคาดไม่ถึงนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาส มีบุตรหลานบริวารนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะบางคนนะคะเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะ The World King เหรียญนะคะ หมายเลข บัตรประชาชนนะคะ3ตัวหน้านะคะ3ตัวหลังนะคะจะให้โชคนะคะ เสี่ยงทิ้งไว้นะคะส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข6001นะคะ6001นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ8ถ้วยช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะพักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานก็ได้นะคะเข้ากะดึกนะคะหรือการค้าการขายที่ติดช่วงกลางค่ำกลางคืนดึกดึกเดินเดินมืดค่ำนะคะนะเรียกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะรวมทั้งมีดวงเดินทางนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ9เหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการเงินเขาเรียกว่ามีโอกาสได้เงินเป็นก้อนนะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะธุรกิจการค้าการขายวันนี้นะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะเห็นผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามาดูแลดีๆนะคะอาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์กับเราชุดใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะ8ไม้เท้านะคะช่วงนี้งานเยอะนะคะทำงานสากกระเบือยันเรือรบหรือใครบางคนอาจจะมีโอกาสได้ขยับขยายงานด้วยนะคะ4ดาบนะคะบางสิ่งบางอย่างใครบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการรอบางสิ่งบางอย่างนะคะรอจังหวะรอเวลานะคะรอโอกาสได้ด้วยเหมือนกันนะคะสุขภาพช่วงนี้นะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะมีโอกาสต้องเขาเรียกว่า ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายนะคะช่วงนี้นะคะก็อาจจะพักฟื้นนะคะสักระยะหนึ่งนะคะอาการก็จะดีขึ้นนะคะระวังเกี่ยวข้องกับ ความดันไมเกรนวิงเวียนศีรษะนะคะมึนๆงงๆนะคะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะนะก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะรวมทั้งนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะปวดฟันนะคะช่องปากช่องฟันพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานบางคนอยู่กันคนละที่หรือทำงานเข้ากะสวนทางกันก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะใครบางคนนะคะยังโหยหาอดีตอยู่นะคะยังไม่ปล่อยวางกับอดีตยังรอคอยคนรักเก่าอยู่นะคะนะหวังว่าคนรักเก่าจะหวนกลับมานะคะเราต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข8984นะคะ8984นะคะ ไปนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะคิงดาบนะคะ โหยหนึ่งเหรียญดวงเฮงนะคะเขาเรียกว่า คนดวงเฮงนะคะช่วงนี้นะคะจะ ได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะรวมทั้งจะมีโชคมีลาภนะคะการค้าการขายนะคะจะขายดิบขายดีนะคะนะลูกค้าเก่าๆลูกค้าใหม่ๆลูกค้าประจำนะคะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือบางคนอาจจะได้รับเงินโบนัสนะคะช่วงนี้นะคะได้รับเงินปันผลนะคะนะได้รับเงินก็เรียกว่าการแบ่งสรรปันส่วนนะคะได้ด้วยนะคะหรือนะคะมีโอกาสได้ซื้อทองซื้อของมีค่านะคะมาเก็บมากักมาตุนนะคะก็เรียกว่า คนดวงเฮงนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะความขวัญความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะมีเข้ามามากมายนะคะอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้อยากจะได้สิ่งนั้นอยากจะได้สิ่งนี้นะคะแต่มันเป็นความฝันที่เป็นจริงนะคะต้องลงมือทำนะคะคิงดาบถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะไม่ว่าเราจะคาดหวัง สิ่งใดอยู่นะคะเขาเรียกว่าต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะคะคิงดาบเขาเรียกว่า เป็นคนแกร่งนะคะอดทนนะคะมุ่งมั่นนะคะในเรื่องของการงานรับผิดชอบดีนะคะช่วงนี้นะคะ โอ้ย The Sun ดวงดีคนวันอังคารนะคะ The Sun หนึ่งเหรียญเขาเรียกว่าจะมีโชคมีลาภนะคะ นะใครรอคอยการงานอยู่ก็จะได้งานนะคะ ได้ เงินเดือนที่ค่อนข้างจะ เป็นที่ถูกใจหรือบริษัทที่มั่นคงมีชื่อเสียงนะคะช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะได้รับเงินโบนัสหรือว่าเงินเดือนอัพขึ้นนะคะหรือได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้พูดดีๆนะคะกับคนรักนะคะมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากนะคะคนรักอาจจะซื้อทองซื้อของมีค่าให้ก็ได้ด้วยนะคะรวมทั้งมีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะบางคนมีโชคมีลาภแบบ มาในสายแบบได้บุตรแทนก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะช่วงนี้นะคะจะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกอกถูกใจหรือใครที่คบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้นะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนงานแต่งงานนะคะอาจจะได้รับค่าสินสอดนะคะ จากคนรักก็ได้ด้วยนะคะนะมองโดยรวมได้ดีมากนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่24นะคะมีเลข0179นะคะ0179นะคะ ต่อไปคนวัน พุธ โหคนวันพุธ Wheel Fortune นะคะดวงเฮงจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะเขาเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสซื้อ ที่ดินนะคะหรือว่าบ้านนะคะอสังหาริมทรัพย์บางสิ่งบางอย่างนะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะหรือใครที่เจ็บป่วยไม่สบายนะคะอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ ดวงดีนะคะ The Hierophant นะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความรักให้ความเมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนรวมทั้งช่วงนี้นะคะคนวันพุธอาจจะมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับวัดนะคะสถานที่ ทำบุญนะคะบางคนไปวัดไปปฏิบัติธรรมนะคะไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะบางคนไป เขาเรียกว่าไปพักผ่อนนอนวัดเลยนะคะการปฏิบัติธรรมนะคะช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการเข้าพรรษาก็ได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าจิตใจดีงามนะคะช่วงนี้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ เจ้าชายดาบมีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะ บางคนจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารแต่เป็นข่าวที่เราต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะเราต้องเข้าไปเคลียร์นะคะนะแต่เราก็เคลียร์ได้นะคะ The Moon นะคะกังวลใจเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะคะช่วงนี้นะคะหรือบางคนก็กังวลใจเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บป่วยไม่สบายนะคะได้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่ากังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะ เขาเรียกว่าการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะคะระวังสุขภาพนะคะความดันไมเกรนนะคะวิงเวียนศีรษะพวกนี้นะคะมึนๆงงๆนะคะนะปัญหาสุขภาพช่วงนี้นะคะรวมทั้งนะคะการเดิน ฟกช้ำน้ำเขียวนะคะสะดุดหกล้มชนโน้นชนนี่นะคะของมีคมมีดบาดช่วงนี้นะคะต้องระวังนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะก็เรียกว่า จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะการเงินซะมากนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภ จาก บ้านเลขที่นะคะแล้วก็เลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0508นะคะ0508นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส The Lover Hangman 9เหรียญ10เหรียญช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะด้านของการเงินนะคะ ดีมากนะคะเขาเรียกว่าบางคนใครที่เครียดเรื่องการเงินอยู่หรือรอคอยการเงินอยู่นะคะจะได้รับเงินก้อนบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะจะได้ดีนะคะ นะการค้าการขายนะคะอาจจะมี เขาเรียกว่าอาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะนะการค้าการขายขายดิบขายดีนะคะจะมีเงินเข้ามาตลอดทั้งวันนะคะใน วันนี้นะคะ จะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครช่วงนี้ต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะคำพูดมีเสน่ห์นะคะ The Lover นะคะเป็นที่ต้องตาต้องใจกับของคนรอบข้างนะคะเขาเรียกว่าโดยเฉพาะงานด้านบริการนะคะนะต้องใช้คำพูดนะคะด้านร้านอาหารนะคะความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์ช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสอาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือมาหยิบมายืมการเงินก็ได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าจะมีคนเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือนะคะหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการเคลียร์นะคะเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะปัญหาสิ่งต่างๆหรือว่าการทำบุญนะคะทำบุญแบบเขาเรียกว่าเสียสละนะคะนะแฮงแมนเป็นไพ่แห่งการบูชายัญนะคะนะการเสียสละการช่วยเหลือนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพช่วงนี้นะคะระวังเกี่ยวข้องกับปวดหลังนะคะ ลำไส้นะคะโรคกรรมพันธุ์นะคะระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาลบางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพหรือเปล่านะคะ หรือบางคนก็มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะคนโสดนะคะจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาในชีวิตนะคะหรือบางคนอาจจะอยู่ในห้วงของความรักก็ได้นะคะเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งนะคะนั่น Lover นะคะขึ้นมาก็เรียกว่า คนที่อยู่ในห้วงของความรักนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่นะคะแล้วก็จากคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข6290นะคะ6290นะคะ ต่อไป วันศุกร์ คนวันศุกร์ Wheel of Fortune คนวันศุกร์นะคะ ดวงดีนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะ ดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีนะคะ ก็เรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆ ได้งานแบบฟลุกๆ ได้เงินแบบฟลุกๆ ได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ จะประสบผลสำเร็จ เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ การค้าการขายนะคะนะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ งานเยอะนะคะ วันนี้งานมากนะคะ ภาระสิ่งต่างๆเข้ามาให้เราต้องแบกให้เราต้อง รับผิดชอบนะคะ งานทางด้านประเภทโกดัง โรงงานใหญ่ๆ ก่อสร้างนะคะ อาจจะมีโอกาสต้อง ใช้แรงงานเยอะ หรือเรียกว่าต้องยกของหนักๆได้ด้วยนะคะ ระวังกล้ามเนื้อด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ กล้ามเนื้อนะคะ ปวดหลังนะคะ ปวดไหล่ปวดบ่า ปวดแข้งปวดขานะคะ8ดาบนะคะ8ดาบ10ไม้เท้านะคะนะสุขภาพช่วงนี้นะคะ มีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้ด้วยนะคะ ต้องดูแลเลยนะคะ ราชินีดาบนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้นะคะนะการงานที่ประสบผลสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะ แต่คุณทำได้นะคะเขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบสูง ช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะ อาจจะมีบ้างนะคะ การโดนถูกติฉินนินทา การโดนใส่ร้ายนะคะ การโดนว่าร้ายนะคะ แต่เราก็อย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไป ยึดติดกับสิ่งพวกนี้นะคะนะปล่อยผ่านนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่นะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสด จะโฟกัสเรื่องการงานซะมากกว่านะคะ โชคลาภนะคะ บ้านเลขที่ เลขโฉนดที่ดินนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข 0080 นะคะ 0080 นะคะ ต่อไป คนวันเสาร์ คนวันเสาร์ ราชินีเหรียญนะคะ สเตรนนะคะ 5 ดาบ เดอะสตาร์ ช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะการเงินจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะบางคนจะได้รับเป็นเงินก้อนนะคะใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะการค้าการขายนะคะจะมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆการเงินไม่ขาดมือนะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มาในเรื่องของการงานวันนี้นะคะอาจจะมีงานใหญ่เข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบนะคะแต่คุณทำได้ดีนะคะสเตรนนะคะเขาเรียกว่าถึกอึดอดทนนะคะพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะในเรื่องของการงานหรืออาจจะเจอลูกค้าที่เรื่องมากก็ได้วันนี้นะคะลูกค้าที่เอาแต่ใจก็ได้ด้วยนะคะแต่คุณเอาอยู่นะคะเขาเรียกว่าคุณแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆได้ดีนะคะ มี5ดาบนะคะ5ดาบสเตรนนะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้นะคะการงานอาจจะมีบ้างนะคะนะโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานจากเพื่อนร่วมทีมจากเพื่อนร่วมกลุ่ม นะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็ขอให้เราเงียบนะคะทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะแต่ถ้ามองดูแล้วคุณก็ไม่เงียบนะคะคุณก็ไม่ค่อยจะยอมคนด้วยนะคะเขาเรียกว่าค่อนข้างจะ เอาแต่ใจหรือเรียกว่าฉันเป็นคนที่ถูกต้องอยู่แล้วนะคะเขาเรียกว่าไม่ฟังคนอื่นนะคะ นะก็ขอให้เราใจเย็นไว้นะคะ มีดวงเดินทางนะคะสำหรับใครบางคนเขาเรียกว่าอาจจะเดินทางไปพักผ่อนนะคะในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติในสถานที่ที่เย็นๆได้ด้วยนะคะนะความ การงานที่ใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะด้วยอิทธิพลของเดอะสตาร์นะคะความหวังความสมหวังนะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวข้องกับปวดหลัง นะคะปวดหัวไมเกรนนะคะ ข้อมือนะคะปวดข้อมือนะคะบางคนกระดูกนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงแข็งๆกับคนรักนะคะก็เรียกว่าไม่ค่อยจะเอาอกเอาใจคนรักคู่ครองนะคะ นะก็หรือบางคนอาจเขาเรียกว่าข่มคนรักก็ได้นะคะยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะอยู่คนเดียวได้นะคะจะโฟกัสเรื่องการงานซะมากกว่านะคะโชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข0858นะคะ0858ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ